ลูกกำลังว่ายน้ำเล่นอยู่
รู้แล้วได้ยินเสียงเสียงมันดังมากติดอะไรเนี่ยประตูเหรอ
เออ รู้สึกว่า ลูกกำลังฝึกว่ายน้ำแล้ว
ใจเย็นๆลูกลูก เดี๋ยวเดี๋ยวปิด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 
เออจมน้ำตาย
ไปแล้ว ยังไม่เห็นลูกเลยอ๋อลูกอยู่ขอบสระ
ม่วงอะ
โธ่
Non più tra i farfalloni amoroso.
สวัสดีลูกน้อย อย่าดื้อนะลูกไม่เดี๋ยวทำไมลูกเอาขาไปพาดเตียงอย่างนั้นล่ะลูก
โอ้ ป๊าป๊า
แหม
ป๊าป๊า
เป็นไรลูกหิวไหมเดี๋ยวพ่อหาของให้กิน
หิวนมป๊าป๊าขอดูนมหน่อยป๊าป๊า
อ่า ป้าหัวนมสีชมพูด้วย
โอ้ป๊าป๊าต่ำมากเลยป๊าป๊านั่นให้นมป๊าป๊าเหรอเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรป๊าป๊าเนี่ยลูก ลูก
อืมป๊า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 
อ่าเล่น เล่นลูกบอลนะลูก เล่นลูกบอลลูก
เขาเอาไปเดินเล่นนะ
ไปไหนลูกเดี๋ยวอุ้มลูกไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อไปไหนลูกลูก
ฆ่าตัวตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วให้พ่อทำอะไรให้ให้ห้ามเหรอ
อ่าฮะ
ห้ามยังไงอะ
ก็ต้องเอาของที่ทำให้ลูกมีปัญหาได้ออกไปจากตัวลูกอ่ะสมมติว่าลูกอยากกินโคมไฟอะไรอย่างงี้
ไม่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 ลูกพ่อพ่อไม่ให้
ป้า ขอโคมไฟหน่อยป๊าป๊า
พ่อไม่ให้ลูก ถอยไป
ป๊าป๊าขอโคมไฟหน่อยป๊าป๊าขอกินบล็อกหน่อยนะป๊าป๊า
กล่องพ่อก็ไม่ให้ ไม่ได้ไม่ได้
ป๊าป๊า
อย่าดื้อสิลูกไปนี่อืม
ห้องนี้ห้องอะไรอ่ะอู้อะไรเนี่ยป๊าป๊าขอกินหน่อยอู้อืม
โอ้โห เฮ้ยอย่าอย่า กินแล้วเหรอ
อร่อยป๊าป๊า
ไวเกิน เฮ้ยนั่นอะไรวะน่ะ
รู้สึกว่าสดชื่น
โอ้ อร่อยไหมนั่น
อร่อยมากเลยป๊าป๊าต่อแตะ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 นี่ปลั๊กอะไรเนี่ยจิ้ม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 
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าอย่าไปลูกไม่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 ได้ไม่ได้ปิด
ปิดเลย ป๊าป๊าขออาบน้ำหน่อยนะป๊าป๊า
ไม่ ไม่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 ปิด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 
เดี๋ยว
ไป
ป๊าป๊าขอขึ้นไปอาบน้ำหน่อยขึ้นไปอาบน้ำหน่อย
อย่า อย่าขึ้นได้ไงวะน่ะ อ้าว
โอ้สดชื่น
ตก ปิดปิด
อาบน้ำกันหน่อยนะป๊าป๊า เล่นน้ำกันเถอะเล่นน้ำกันเถอะเล่นน้ำกันเถอะอ๋อสดชื่น
ไม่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 ปิดปิด อย่าซนอย่าซนอย่าซนลูกอย่าซนอย่าอย่าทำสบู่ตกลูกลูก
ป๊าป๊า ได้
ตายแล้วเหรอ
โอเคตอนนี้เราก็ต้องมาดูแลเด็กบ้างแหละ
ทำไมจอผมดำอ่ะพี่นิว
รอสักครู่เด็กเพิ่งลืมตาตื่นขึ้นมา
อ่ะลืมโลกแล้ว
สวัสดีไอตูด
อันนี้ป้าทำไมป้าป้าเป้าเป้าดำจังเลยเนี่ย พูดแล้วป้าป้าหน้าหลอนมากไปดีกว่าป้าป้า
โอ้โหคือไม่ไม่
ป้าเห็นกล้วยไหมป้าป้า
ลูกกันหน้าร้อนกว่าปะปายแล้วรู้ป่ะลูก
ป้า
ลูกปีนขึ้นได้ได้นะใจเย็นนะลูก ลูกลูกดูลูกกระโดด
ป้าป้าผมขึ้นไม่ได้ มันลำบากเหลือเกิน
จะไปไหนลูกลูกลงมาดีๆนะลูก
อุ้มอุ้มผมขึ้นไปหน่อย
พ่อจะดูแลลูกดีๆลูกห้ามทำอะไร
โอ้ย
แผลงๆนะลูกจ๋าโอเคป่ะลูก
ป้าป้าผมอยาก
ลูกจะไปไหนลูกจะทำอะไร
ทำไมประตูล็อกกับป้าป้า
ประตู ประตูนี้ไม่ให้เข้านะลูกจ๋า
ทางนี้ออกได้ไหมเนี่ย
ตัวเขียวจ๋า ตอนนี้ลูกเป็นถั่วเขียวแล้วถ้าเกิดโตเป็นถั่วงอกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ตัวเขียวแล้วเหรอเนี่ย ป้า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 มีอะไรให้ถือได้มั่งอะป้าป้าหยิบโคมไฟให้หน่อยดิป้าป้า
ไม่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 
ตอนนี้
ไอตัวจ๋าคุไปไปไหนลูกจ๋า
จะเอาไปทำภารกิจป๊าป๊า
ทำอะไรอ่ะฟังแล้วแล้วก็ <laughs> ลูกทำอะไรของลูกเนี่ย ลูกเป็นเด็กดีมากเลยลูกลูกไม่ฆ่าตัวตายนะอย่าคิดจะทำอะไรอย่าอย่าลูก ลูกจะยกมันขึ้นเหรอไม่ไม่ไม่ลูกจะลูกจะ
ไม่ไม่ไม่ วางวาง วางวางวาง เฮ้ย
<laughs> ลูกคิดจะโดดใช่ไหม
คือลูกคิดคิดคิดแผนแล้ว
อย่าอย่าลูก อย่าอย่าอย่าไป
เอาไม่ตายว่ะ
ลูก
หนี
ลูก เป็นอะไรหรือเปล่าลูกโอ้โอ้เลือดมันเต็มอยู่เลือดมันเต็มอยู่โอ้สบาย
หนีหนีหนี ไม่ไม่ลดเหรอ
เลือดไม่ลดเลย
โดดตึกมาไม่ตายเหรอ อุตส่าห์คิดแผนมา
ชนะเลย
ลากโคมไฟ โอ้นี่ผมคิดแผนมาห้าวันเลยเนี่ยการจะโดดมา
สุดยอดตบมือให้
ฆ่าตัวตาย
ลูกถึกกัน
ไม่ตาย ไปไหนลูก
ลูกหิวอีกแล้วอืม
อืมเดี๋ยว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 อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ขอกินหน่อยนะ ลูกกินได้ปะป๊าป๊าขอขอกินหน่อยนะ
ลูกลูกลูกอย่าอย่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ลูกหิวน้ำอ่ะ
อันนี้ไม่อร่อยไปไปไปลูกลูกไปหาอะไรกินในครัวดีกว่า
อ๋อเสียดายจังห้องอื่นก็ได้
ไปเออ
ไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลูก หายไปไหนแล้ว
ในนี้มีอะไร
อย่าลูกไป เตะเด็กได้ด้วย ถังอะไรเนี่ยถัง
เอะไรเนี่ยน่ากินจังเลยอ่ะอืม
แบตเตอรี่เดี๋ยว
งำงำ งำงำงำ
ห้ามออกลูกลูกห้ามออก
ว่าหิวอ่ะอยากกินอะไรที่มันมีสารอาหารหน่อยอ่ะ
อุ้ยทำไมลูกตัวเขียวแล้วลูกลูก
ป๊าป๊าอุ้ย
อย่านะลูกขยะมีแต่กระดาษ
กินได้ด้วยอ่ะ
อย่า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 
งำ ป๊าป๊าอร่อยจังเลยเศษขยะป๊าป๊า
เอา ลูกลูกเก็บขยะใส่ถังดีกว่าลูกสนุกกว่าเดี๋ยว
โอเคได้ครับโอเคเก็บขยะใส่ถัง
มาลูกเป็นเด็กดี
หนึ่งก้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ถังหรือใส่ปากเนี่ย
ขยะในมือท่านใส่ปากเลยครับผม
เก็บยังไง โอ้โห
ตัวเขียวด้วยนะทั้ง
ตายแล้วเหรอ ป๊าป๊า
จ๋า
ป๊าป๊า
จ๋า
ป๊าป๊าแปลกไปอ่ะผมเห็นป๊าป๊าย่อตัว จริงๆนะ เหลือครึ่งนึงอ่ะเฮ้ยป๊าป๊าแม่งหลอนมาก
What the
บั๊กป๊าป๊าเนี่ย
ลูกจะเอาไปทำอะไรลูกจ๋าลูกอย่าอย่าเล่นอย่าเล่นของของแข็งลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ดีไม่ดีไม่ดี
คือคือจอผมอะเห็นเห็นผมกระโดดถึงไหล่พี่นิวอะ
นั่นแหละลูกเจ๋งมากลูก
ลูกเจ๋งมากเล่นเพลงกับป๊าป๊านี่
เรียกสมเป็นลูกพ่อแน่
ป๊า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 
ว่าไงเอ่ย
เพลงไปตรงนู้นหน่อยดิตรงหน้าทีวีอะป๊าป๊ายกไปให้หน่อย
อ่ะได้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 เดี๋ยวยกไปให้
ไปเลยไปเลยป๊าป๊า
ปล่อยโอเค ลูกลูกลูก
กิน
ทำอะไรลูกไม่ให้
อร่อย อะไรเนี่ยน้ำยาล้างจาน
ไม่ต้องเลยลูกไม่ต้องเลย
กินแล้วมันสะอาดไม่ใช่เหรอป๊าป๊าน้ำสะ
เดี๋ยวนะทำไมรู้สึกว่าตัวลูกมันเริ่มเขียวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ป๊าป๊าหวัดดี
มันมียาป่ะ
มียาด้วยเหรอ
ลูกลูกอันนี้ไปลูกลูกส้ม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  กินส้มส้มเนี่ยลูกไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวลูกใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
กินให้หมดกิน
โอ้โห ลูก ลูกกินส้มเนี่ยส้มส้มส้ม
กิน ไป
หันหลังมากินกล้วยหน่อยกินกล้วยหน่อยลูกกินกล้วยหน่อย
ก่อนก่อนยัดตูดได้ไหมป๊าป๊า
ยัดไข่เลยมันไม่มียาเหรอวะใจเย็นลูกจะไปไหนลูก อย่าอาบน้ำเลยนะเพราะอาบให้ลูกแล้วเพราะนั้นไม่ต้องไม่จำเป็นนะ
ป้า ทำไมหน้ามันดำอย่างเงี้ย
เดี๋ยวสบู่เดี๋ยวเดี๋ยวสบู่ เอาสบู่มา
สบู่นี่กินได้เหรอป้า
กินไม่ได้ลูกสบู่ต้องไว้ในส้วมใจเย็นอ่ะตาย
จม
ตายกลางอากาศ
เอาแล้วมันจมน้ำไม่ใช่เหรอตาย
ลอยลอยน้ำ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป๊าทำอะไรอ่ะทำของเสียหายได้ไงเดี๋ยว
อ๋อ เข้าของ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ลูกเห็นแผ่นใสๆนี่ไหมโล่ YouTube ลูกนี่ไง
โอ้ โอ้สุดยอด
ป๊าป๊าให้ลูก
ลูกภูมิใจในตัวพ่อมากเลย มันกลับกันวะ
เดี๋ยวนะหยิบ ทีวีได้ไหมเนี่ยหยิบทีวีไม่ได้เหรอ ป๊าป๊าซนเองแล้วเนี่ยโอ้โห
เออป๊าป๊าทำอะไรของป๊าป๊าเนี่ย
อย่าดื้อนะลูกเห็นนี่ไหมลูก
ก็ไม่ดื้อโอ้โหป๊าป๊าโหดนะเนี่ย
ลูกมาเล่นชั้นสองดีกว่าลูกเดี๋ยว <laughs> ป๊าป๊าเอากุญแจไปไข
เอากุญแจหน่อยนะป๊าป๊าเดี๋ยวตามแบบเดี๋ยวตามป๊าป๊าไป
นี่นี่ สอง
อย่างช้า
นี่ ห้องนี้ดีกว่า
ๆโอเคแป๊บนึงนะค่อยๆปีนอยู่
ล็อกไขไม่ได้
ขอเวลาสัก
มีกุญแจทำไมไขไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้อะ
อ่ะลูกล็อก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงแบบนี้มันไม่ใช่แล้ว อุ้ยเดี๋ยวอยู่ไหนเนี่ย ใช่แล้วเดี๋ยวลูกลูกหายไปไหน
โอ
ลูกงอยห้อย
ขอเล่นมีดหน่อยนะ
เดี๋ยวลูกใจเย็นๆ
ลูกกำลังว่ายน้ำเล่นอยู่
เดี๋ยวรู้แล้วได้ยินเสียงเสียงมันดังมากติดอะไรเนี่ยประตูเหรอ
เออ รู้สึกว่า ลูกกำลังฝึกว่ายน้ำแล้ว
ใจเย็นๆลูกลูก เดี๋ยวเดี๋ยวปิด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 ใช่แล้ว
เออจมน้ำตาย
ยังไม่เห็นลูกเลยอ๋อลูกอยู่ขอบหลัง
ม่วงอะ
โธ่ ใจเย็นๆป๊าป๊าเดี๋ยวหาอะไรกินในห้องครัวดีกว่า
โดดไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวปิด ตู้นี้ไม่ดีตู้นี้ไม่ดีอย่าอย่าเปิดตู้นี้ดู
ไปบังไปบังป๊าป๊า โอ้โห
ตู้นี้มีของไม่ดีนะเขาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ใจเย็นลูกใจเย็นโอ้โหหมดหมดหมดขวดหมดแก้วหมดแก้ว
ป๊าป๊า นี่อะไร มีถังขยะด้วยโอ้โห
ลูกจะไปไหน
เปิด
ใจเย็นลูกอย่า
เดี๋ยว
อย่าทิ้งขยะเลยลูก เออ
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน ผมอยู่ไหนหมุนติ้วติ้วติ้วเลยป๊าป๊า
โอ้ my god
เอ๊มีปลั๊กไฟด้วยโอ้โห
เดี๋ยวลูกถืออะไรอยู่โอ้ย
ปลั๊กไฟ
ลูกถือ อ๋อ
โอ้ดำเลยป๊าป๊า
อยากเล่นน้ำป๊าป๊า ป๊าป๊าข้างบนนั่นกล้วยทำอะไรกันสองตัวป๊าป๊าเห็นปะบนระเบียงนั่นน่ะ
เล่นน้ำไหน ไหนอ่ะ
บนระเบียงนั่นน่ะป๊าป๊าเห็นปะ
อ๋อที่เป็นรูปอะลูก
<laughs> กล้วยเต้นรำกันเหรอป๊าป๊า
สองลูกมันคือ บี หนึ่ง กับ บี สอง
นี่ก็มีโคมไฟเต้นรำกันด้วยป๊าป๊า
ลูกกินยาไหมลูก เราลูกหน้าเขียวก่อนเดี๋ยวป๊าป๊าให้กินยาหมดเลยเนี่ย
ได้ได้รีบไปหน้าเขียวเลยกันนะโอเคเปล่า
เป็นหน้าเขียว
งำงำงำ
แล้วเหรอ
อ่ะลูกหน้าเขียวแล้วเป็นไงบ้างต่อไปขยะขยะขอบคุณมากนะครับผมขอกินหน่อยนะเนี่ยแค่นี้ก็เอื้อมถึงเอื้อมถึงอึ๊บกินหน่อยกินหน่อยยำยำมี
ค้อนด้วยลูก เอ๊ะตีถึงเหรอ ถึงได้ไงเดี๋ยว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 
ต้องใครๆเอื้อมกระโดดขึ้นไปกินนะกินได้เขากินได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงจะไปไหนแล้วโอ้ตัวอาหารแล้วโอเคทานแล้วนะครับ
ทานยังไงลูกใจเย็น
ทานแล้วนะครับ
ถึงแล้วเนี่ยลูก
ต้องปีนเก้าอี้ลูกลูกมีเทคนิคอยู่ต้องค่อยๆดันเก้าอี้ออกมาอย่างนี้เสร็จแล้วโดดขึ้นไป
ได้ดิป๊าป๊า ป๊าป๊าไม่ยอมลูกต้องพัง
อึ๊บ
ไม่ได้ลูก
ลูกได้แล้ว
อย่าอย่าลูกไม่ลูก
ใจเย็นนะป๊าป๊า โหดป๊าป๊าโหดอ่ะนี่เก้าอี้นี้อึ๊บ
ไปซ่อน
อึ๊บ
เดี๋ยวโอ้ยเอาปิวเอา
เอออะไรเนี่ย เศษแก้วกินไม่ได้ ปลั๊กเหรอปลั๊กเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กเสียบปลั๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไง
นี่เปิดเตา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 เตาเตาเตาเปิดเตาเปิดซ้ายเปิดขวาเปิดหน้าเปิดหลังโอเคอุ่นอุ่นอุ่น
อ่าลูก อ่ามาลูกเอาเอา
ตาย
ย่างเด็ก
ยางสดเลย
พี่นิวเนี่ยเห็นไหมคนกินเด็กมีจริง
ไอโตใช่ไหมเนี่ยคนกินเด็ก เขาว่ากินเด็กอมตะนะดีอะ
ผมแนะนำหนังเรื่องกินเด็กให้พี่นิวได้นะ
อะไรวะ
ซีอุย อันนี้อะไรอ่ะป๊าป๊า
อืม มันเรียกว่ารีโมท
เอ๊ะ
tv อะจ๊ะใช่ป่าวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูถืออะไรอยู่อ่ะ
cabinet lock ตู้เสื้อผ้า กุญแจตู้เสื้อผ้ามั้ง cabinet lock อืม
อ๋ออันนี้กินได้ป่ะเนี่ย แบตเตอรี่เอากินไม่ได้
ตู้เฮ้ยแบตเตอรี่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ลูกลูกใจเย็นก่อนนะ
ใจเย็นๆอะไรป๊าป๊าไปที่อื่นดีกว่าไม่มันเลย
ไม่ให้ไปไม่ให้ไปไม่ให้ไป
ไม่มันเลยป๊าป๊า
อย่าจะไปไหน
มีอะไรเล่นบ้างเนี่ย
ที่นี่ไม่มีอะไรเล่นแล้วหมดแล้ว
ห้องอาบน้ำไหมเนี่ยไปข้าง
อ๋อมันเป็นกุญแจที่ล็อก อ๋อเราล็อก
อ๋อไว้ขังไว้ขังลูกใช่ไหม
อ่าฮะ
ป๊าป๊าเป็นคนอย่างนี้นี่เอง
ลูกอย่าพยายามเลยลูก
หา
skill ลูกไม่ถึงแล้วลูก
หาทางขึ้นนะป๊าป๊า
โอ้อย่าใจเย็นห้ามห้ามเข้าห้ามเข้า
อ๋อนี่อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเข้าไปอีกแล้ว no
ปล่อยจังเลยป๊าป๊ามีของกินด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันล็อกเอา
เอ้า
เอาล็อกไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวปลดล็อกไงวะ
ชาวล็อกป๊าป๊าปล่อยหนูลงไป
เดี๋ยว คือกดล็อกกดล็อกตู้ไปเลยคือ เดี๋ยวเปิดแล้วเปิดแล้วโอเค
เอาป๊าป๊า
ล็อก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 โอเค
แหมป๊าป๊าเนี่ย
โอ้โหที่ถือคอไม่ได้คืออะไรใจเย็นนะลูกนะยายายาเมื่อกี้เห็นอยู่แถวนี้ไหนวะ มันกดล็อกไปแล้วไม่เอาที่เอาเออเอาไว้เนี่ยออกไปได้ไหม
ป๊าใจเย็น
ไปเอาไฟที่ล็อกออกไปจะเปิดประตูอะ เปิดไงวะเดี๋ยว
นี่มีมีดด้วยป๊าป๊าดิดูดิ
โอ้ใจเย็นลูกเอามายาไหนวะยายายา
อะไร
นี่นี่ยาเจอแล้ว ลูกกินยาลูกกินยา
ล็อกยังไงป๊าป๊าเอื้อ
ไม่ทัน
หัวโขกทางตาย
อุตส่าห์หายาเจอแล้วลูกไม่กินอ่ะลูกใจร้ายอ่ะ
ลูกกินค้อนอยู่ป๊าป๊าค้อนทอง
ไอตอนเรากด control ดิ control
Control เหรอ
ไหนไกลๆดิย่อ
คืออะไร หมอบเหรอ อ๋อมันจะตัวเล็กแบบที่ผมบอกใช่ไหม
<laughs> มันคือขามันเป็นซ้อนกับตัว
นั่นแหละที่ผมบอกอ่ะ
เราต้องหาวิธีตายแบบใหม่ครับผมห้องครัวนี้รู้สึกจะมีหลายๆอย่างต้องไปดูก่อนนะ
ลูกไม่ดี
ข้างบนนี่แหละเดี๋ยวเขาจะขึ้นไปนะป๊าป๊าไม่ต้องกลัวนะ
แต่ลองขึ้นไปที่ลูก
อึ๊บอึ๊บขึ้นไม่ถึงอะป๊าป๊าช่วยอุ้มหน่อยป๊าป๊า
อ่ะเพื่อจะถึง
ตั้งๆหน่อยลูกโอ้โห ป๊าใจร้ายที่สุดเลยอ่ะ
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวลูกหายไปไหนแล้ว
อะไรจะตามเข้ามาเลยนะเขาเขาอยากอยู่คนเดียวอ่ะ
ลูกอย่าไป ลูกไปมุดซอกโซฟาทำไมอย่าคิดนะว่าป้าไม่เห็น
ไม่ป๊าป๊าไม่เห็นเขาหรอก จริงปะ
ป้าอยู่ด้านบน
โอ้โหป๊าป๊าขี้โกงอ่ะป๊าป๊าขี้โกงอ่ะ
ป้าป้าเห็นทุกอย่าง ข้าคือพ่อของเจ้าอนาคิน
ไม่ข้าเกลียดท่าน
เดี๋ยวเอา ติดติดเอา
ไปข้าไป ก็หายไปแล้วข้าเกิดใหม่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าไปไหนแล้วอนาคิน
เจ้าข้าพ่อข้า เจ้าไม่ใช่พ่อข้า
อนาคิน อนาคินอยู่ในนี้เปล่าวะโอ้ไม่อยู่อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนียน เนียนเหรอ พ่อจะดูแลลูกอย่างดีเลย ไปไหนลูกลูกแม่งทะลุประตูเอ้ายังอยู่นี่หว่า ลูกไปไหนทะลุอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะลูก ลูกอะไรเนี่ย ลูกจะไปหรือไม่ไปเดี๋ยวได้ยายาลูกยายาไม่ดี
ขอซ่อมหน่อยนะเนี่ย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 จิ้ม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 เอาขโมยซ่อมไปแล้วอะไรเชอ
เอ๊ะ อ้าว มีมีดด้วยลูกแต่มันไม่ดีลูกใจเย็นๆ
มีเนี่ย โอเคเอาซ่อมก็ได้
เฮ้ย ซ่อมก็ไม่ดีลูกลูกลูกเอ้า ซ่อมมันลอยไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ลูกรออยู่นี่ก่อนนะอย่าเพิ่งไปไหนนะโอเคป่ะ
ได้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 
แป๊บหนึ่งนะลูกลูกอย่าซนอย่าซนลูก
เดี๋ยวลูกอยู่รออยู่นี่แหละโธ่เชื่อลูกดิ
แน่ใจไม่ได้กลับมาเจอ ลงไปนอนกอง
เล่นดนตรีรอก็ได้โธ่แน่นอนป๊าป๊า
เย้ลูก พอมีของจะให้
ว่าไงป๊าป๊า
ของที่ลูกต้องชอบแน่ๆเพราะลูกได้ใช้ในอนาคต
คืออะไรเหรอป๊าป๊า
เพราะควงสว่านมาแล้วลูกเป็นของที่ตกทอดมาจากแม่ของเจ้า
ตึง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 
ลูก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 เขียวแล้วลูกลูกหันหลังมาลูก ลูก
ว่าไงป๊าป๊า
ลูก เอานี่ไปข้ามอบให้เจ้าพลัง
ป๊าป๊าเอาอะไรมาเหรอ
lightsaber สีม่วง จงเล่นกับมันซะ
ไหนอะ โอ้มันเล่นยังไงอะป๊าป๊าโอ้ โอ้โห ป๊าป๊า
เป็นไงบ้างลูกสุดยอดไหมลูก
งวงช้างเหรอป๊าป๊าสุดยอดไปเลยเดี๋ยวแอบเอายามาได้ไงเนี่ยป๊าป๊าไม่
ลูกเล่นกับมันก่อนลูกเนี่ย lightsaber ของเจ้า
ป๊าป๊าไม่เอาป๊าป๊าน่ากลัว โอ้โหสุดยอดไปเลยป๊าป๊า
ลูกออกมาลูก อร่อยไหมลูก
ว่าป๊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 าผมอยากเล่นน้ำแล้ว
อร่อยไหมลูก พอใจนะลูก
อยากลงโถส้วมป๊าป๊า
เดี๋ยวจับลงให้อ่ะลากให้อ่ะจัดการเลยลูกเนี่ยทางเนี้ยขึ้นเลยลูก
ได้เหรอป๊าป๊า
ได้เลยลูก อย่าอย่าอย่า
เดี๋ยว ขึ้นไม่ได้
พยายามสิลูก
เฮ้ยมีถังขยะตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย
พยายามเข้าลูก
ถังอะไรเนี่ย เอ๊
เดี๋ยว
เอ้าตะ
เอ้า
เอ้า
รักษาไม่ทันกรรม
เอ้าเป็นไรตายอ่ะตายที่ขอบสระ จิ้มตูดหรือเปล่า
ต้องยิ้มตูดตาย
ผมผมกำลังจะปีนขึ้นไปดูแล้วตายเฉย
ง่ายโตกิน
ลูก
เยอะขนาดนั้นหมด
ลูกไม่สตรองเลย
ไม่จะตรอง
ลูกอยากลองอะไรมั่งมา
ดิวโดพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันเล่นอะไรได้ลูก
ไม่รู้ว่า
ดีโด
แต่เห็นว่าเห็นแม่ใช้บ่อยก็เลยอยากเล่นบ้างอ่ะ
มันอยู่ตรงไหนอะลูกเดี๋ยวพ่อไปเอาให้
อยู่ข้างบน
เยลูกได้ไหมเนี่ย
ใจเย็นพ่อ
ไปที่คอนโดพ่อไหมลูก
ไปทำไมพ่อ
เอ ดิวโดไม่มีอ่ะ
อันขวาตู้ขวา ข้างเตียงอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวลูกลูกอย่าเพิ่งคิดสั้นนะลูกเดี๋ยวอย่าเพิ่งสิลูก มันควงควงหมุนหมุนอยู่ลูกอยู่ไหน
ลูกกำลังหาวิธีเปิดเตาแก๊สอยู่ลูกพ่อ
เฮ้ยเดี๋ยวลูก
ป๊าป๊าเรารอไม่ไหวแล้วนะเข้าไปก่อนนะบ๊ายบาย
กินไส้กรอกนะลูก
ไหนป๊าป๊าไส้กรอก
นั่นไงนี่ไงลูกสีม่วงๆเนี่ย
ไหนอะป๊าป๊าหลอกกันไม่มีซะหน่อยอะ
อยู่ตรงหน้าลูกลูกไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นอะ
เผื่อลูกเบื่ออ่ะพ่อให้เพลงไปฟังด้วย
ขอบคุณครับอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกลูกมันเริ่มไม่ใช่ละ
ดึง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 
มันเริ่มไม่ใช่แล้วลูกใจเย็น
ๆอะไรอะป๊าป๊าขอนิดนึงนะนิดนึงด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 ึง
ๆเข้าตู้เย็นไหมลูกจะได้ตัวเย็นขึ้น
ได้ได้ได้ครับ
ยาอยู่ไหน
ยาอยู่ในห้องน้ำยาดาไนกายาดาไนกาย
ยาดาไนกา
เอ๊บเอ๊บ
ทำอะไรลูกอ๋อจะแต่งหน้าเหรอ
เปิดเปิดเปิดอ่าลูก
อาบน้ำเหรอโอ้ลูก
โอ้ฟิน
อ้าวน้ำมันหายลูกน้ำหมด
อ๋อน้ำยังมีอยู่ครับ
ลูกลูกส่องกระจกหน่อยลูกส่องกระจกได้ด้วย
ส่องเรียบร้อยแล้วโอโอเค
ส่อง
ส่อง
ส่องกระจก
น่ารักอ่ะ
โคตรน่ากลัวโดดเป็นกบเลย
ไอตัวเราขึ้นมาข้างบนแล้วเราย่อตัวนี้
เอาขึ้นไม่ได้
ลูกมันขึ้นได้เลยพ่อไม่ขึ้นไม่ได้
พ่อขึ้นไม่ได้ลูก
เดี๋ยว พ่อต่อตัวได้ไหมพ่อเอาพ่อไม่มีของต่อตัวเหรอ
ไม่มี
พ่อนั่นเลยไอที่ที่ตั้งอ่ะที่ตั้งที่ตั้งข้างหลังอ่ะ
อ๋อ ได้เลยลูก อึ๊บ อึ๊บมาแล้วพ่อมาแล้วลูกเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเนียนอย่าเนียนลูกลูกลูกอย่าเนียน นี่ลูก พ่อไหม หน้าพ่อชัดเจนมากแล้วท่าโดดพ่อนี่คือ ตำนานมากลูก ลูกฉี่แล้วลูกแหม เร็วจริง
ๆให้เขาตายเถอะนะพ่อ
ไม่ได้ลูก
อ่า
อ้าว
ชนะ สำหรับความรู้สึกของการเป็นพ่อ
พ่อทุกคนรักลูก
พ่อทุกคนรักลูกถึงแม้ว่าลูกจะเกลียดข้าก็ตาม จบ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 พอนี้นี่ดีกว่าไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ